สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังตำนานพระนางจามเทวีกันต่อค่ะ ความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว หลังจากที่พระนางจามเทวีมั่นหมายกับเจ้าชายรามราช เจ้าชายแห่งเมืองโกสัมพีก็ได้ส่งบรรณาการมาสู่ขอพระนางกับเจ้ากรุงละโว แต่พระเจ้ากรุงละโวตอบปฏิเสธ ทำให้เจ้าชายแห่งเมืองโกสัมพีรู้สึกแค้นพระทัย จึงได้ยกทัพมาเพื่อชิงพระนางจามเทวี ตามตำนานกล่าวไว้ว่า กองทัพของเจ้าชายแห่งโกสัมพี มีจำนวนมากกว่าฝ่ายกรุงละโวมาก กองทัพละโวจึงประสบความปราชัย ฝ่ายขุนนางเมืองละโวจึงปรึกษากันว่าจำต้องยอมรับไมตรีจากเมืองโกสัมพี เพราะสู้ไม่ได้ แต่พระนางจามเทวีกลับตัดสินพระทัยที่จะรบ โดยพระนางจะเป็นผู้นำทัพเอง เมื่อพระเจ้ากรุงละโวผู้เป็นพระราชบิดาทรงอนุญาตแล้ว พระนางจึงจัดทัพหน้าเป็นหญิงห้าร้อยคน ชายหนึ่งพันคน และกำลังจากเมืองพันธมิตรอื่นๆเข้าทำการรบ โดยล่อกองทัพข้าศึกให้เข้ามาในที่แคบ แล้วจึงตีกระหนาบ กระทั่งเมื่อกองทัพทั้งสองฝ่ายต่างเสียหายอย่างหนัก พระนางจึงตัดสินพระทัยให้นายทัพของแต่ละฝ่ายเข้าดวลอาวุธกันตัวต่อตัว ตัวของพระนางเองดวลอาวุธกับเจ้าชายแห่งโกสัมพีจนได้รับชัยชนะ เจ้าชายจึงเชือดพระศอพระองค์เองด้วยขัตติยมานะ กองทัพฝ่ายโกสัมพีที่เสียจอมทัพจึงยอมแพ้ ชัยชนะของพระนางเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของชาวละโวเป็นอย่างยิ่ง แต่พระนางเองไม่ได้ยินดีในชัยชนะนั้น กลับรู้สึกสลดพระทัยที่ต้องมีคนตายในสงครามนี้มากมาย พระนางจึงสั่งให้สร้างวัดขึ้นในบริเวณสมรภูมิ ขึ้นวัดหนึ่งเพื่อเป็นอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ตายในการรบ พร้อมทั้งทรงจัดการพระศพของบรรดาเจ้านาย เมืองต่างๆทั้งสองฝ่ายที่สิ้นชีวิตในการรบอย่างสมเกียรติ หลังเหตุการณ์สงบแล้ว งานอภิเษกของพระนางจามเทวีจึงมีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ตำนานบางฉบับก็ได้กล่าวว่า พระเจ้ากรุงละโวได้เวนราชสมบัติให้แก่เจ้าชายรามราชในคราวเดียวกัน แต่บางฉบับกล่าวแต่เพียงว่าเจ้าชายรามราชได้เข้ามาอยู่ในราชสำนักละโวเท่านั้น ตำนานได้ระบุว่าสงครามเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก และการอภิเษกนั้นได้มีขึ้นอีกในสองปีถัดมา ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง สุกะทันตฤาษีซึ่งเป็นสหายกับสุเทวฤาษีได้เดินทางพร้อมกับนายควิยะผู้เป็นทูตของสุเทวฤาษีมาอย่างกรุงละโว เพื่อทูลขอพระนางจามเทวีจากเจ้ากรุงละโว เพื่อไปเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองใหม่ที่สุกะทันตฤาษีกับสุเทวฤาษีสร้างขึ้น ซึ่งก็คือเมืองหริภุญชัย หรือเมืองลำพูนในปัจจุบันนี้ เมื่อพระนางจามเทวีปรึกษากับพระราชบิดากับพระสวามีแล้ว ทั้งพระสวามีกับพระราชบิดาต่างก็อนุญาต พระนางจึงได้เดินทางออกจากเมืองละโวตามคำทูลเชิญของพระฤาษี แต่ในตำนานจามเทวีวงศ์ได้กล่าวความต่างไปอีกอย่างคือ ในเวลานั้นเจ้าชายรามราชได้ออกบวช พระนางจึงทรงอยู่ในฐานะไร้พระสวามี ทางลำพูนจึงได้ส่งสารมาทูลขอดังกล่าว ตำนานพื้นบ้านว่าเจ้าหญิงจามเทวีทรงรับที่จะครองเมืองลำพูน เพราะว่าเมืองลำพูนเวลานั้นราษฎรเดือดร้อนด้วยขาดผู้นำ และพระนางก็ระลึกถึงพระคุณท่านสุเทวฤาษีที่เคยชุบเลี้ยงมาแต่ก่อน ในการเดินทางจากละโวไปสู่เมืองลำพูนนั้น พระนางได้เชิญพระเถระ หมู่ปะขาวทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในเบญจศีล บัณฑิต หมู่ช่างแกะสลัก ช่างแก้วแหวน พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง หมู่หมอโหรา หมอยา ช่างเงิน ช่างทอง ช่างเหล็ก ช่างเขียน ช่างโยธา อย่างละห้าร้อยคน และหมู่ช่างทั้งหลายต่างๆอีกห้าร้อยคน ให้ร่วมเดินทางกับพระนาง เพื่อไปสร้างบ้านแปรเมืองแห่งใหม่ให้มั่นคงยิ่งขึ้น โดยเดินทางด้วยการล่องเรือไปตามแม่น้ำปิง กินระยะเวลานานเจ็ดเดือน พร้อมกันนี้พระนางยังได้เชิญพระพุทธรูปสำคัญมาด้วยสององค์คือ พระแก้วขาวซึ่งเชื่อกันว่าเป็นองค์เดียวกับที่ประดิษฐานณวัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน และพระรอดหลวงซึ่งประดิษฐานที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูน เมื่อพระนางเดินทางมาถึงเมืองหริภุญชัยแล้ว สุเทวฤาษีและสุกทันตฤาษีจึงกระทำพิธีราชาภิเษกพระนางขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งหริภุญชัย ทรงพระนามว่า พระนางเจ้าจามเทวี บรมราชนารีศรีสุริยวงศ์ องค์บดินทร์ ปินธานีหริภุญชัย หลังจากวันราชาภิเษกไปแล้วเจ็ดวัน พระนางจึงประสูติพระราชโอรส ซึ่งติดมาในพระครรภ์ตั้งแต่ยังทรงอยู่เมืองละโวสองพระองค์ พระโอรสองค์โตมีพระนามว่า พระหันตยศหรือพระมหายศ ส่วนองค์รองมีพระนามว่า พระเจ้าอนันตยศหรือพระอินทวร ในรัชกาลของพระองค์นั้น นครหริภุญชัยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ประชาราษฎรต่างอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข พระพุทธศาสนาได้รับการทำนุบำรุงอย่างดียิ่ง ตามตำนานได้กล่าวว่า พสกนิกรต่างมีใจศรัทธาสร้างวัดขึ้นเป็นจำนวนถึง สองพัน แห่ง และการต่อมาวัดทั้ง สองพัน แห่งก็มีภิกษุจำพรรษาทุกแห่ง อันหนึ่งในเวลาต่อมา ภายหลังสงครามขุนวิลังคะชาวลัวได้ผ่านไปแล้ว พระนางจามเทวียังได้สร้างวัดประจำเมืองขึ้นอีกสี่วัด เพื่อเป็นพุทธปราการได้แก่ หนึ่ง วัดอรัญญิกรัมมการาม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระนคร สอง วัดอาภัทธาราม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระนคร สาม วัดมหาวนาราม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระนคร สี่ วัดมหารดาราม ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระนคร นอกจากนี้ในตำนานการป้องกันเมือง พระนางจามเทวีได้จัดให้มีด่านชายแดนอาณาจักรไว้ที่เวียงนอกและเวียงสามเสี้ยว และโปรดให้มีการซ้อมรบเพื่อการเตรียมความพร้อมของกองทัพ โดยทรงออกอุบายให้ด่านที่เวียงนอกและเวียงสามเสี้ยว แกล้งตั้งตัวเป็นกบฏ และทรงมีรับสั่งให้จัดทัพไปปราบ ปรากฏว่าฝ่ายพระนครชนะศึก ทว่าในการซ้อมรบดังกล่าวก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เพราะต่างฝ่ายต่างไม่รู้กัน พระนางจึงทรงปูนบำเหน็จความชอบให้แก่ผู้รอดชีวิต และทรงอุปถัมภ์ครอบครัวของทหารที่ตายในการสู้รบครั้งนี้ให้เป็นสุขต่อไป ในตำนานยังกล่าวว่า พระนางจามเทวีได้ทรงทำพิธีบวงสรวงเทวดาขอช้างศึกประจำพระนคร ด้วยมีพระดำริว่า เวลานี้พระโอรสทั้งสองก็ยังเยาว์พระชันษาอยู่ ถ้ามีข้าศึกมาเบียดเบียนจะเป็นการลำบาก ช้างศึกดังกล่าวนั้นก็คือ ช้างผู้ก่ำงาเขียว ซึ่งกล่าวกันว่ามีอานุภาพยิ่ง เพราะหากใครไปยืนเบื้องหน้าช้างในยามเที่ยง ก็จะเกิดมีอันเป็นไปต่างๆ ถ้าไม่บวงสรวงด้วยข้าวตอกดอกไม้เสียแล้ว ก็อาจถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว ช้างดังกล่าวนี้นับเป็นกำลังสำคัญของพระองค์ในการรบกับชาวลัวในการต่อมา